อ่ะพี่น้องคะสมกับการรอคอยรอคอยมานานมากๆสำหรับการมาขึ้นเวทีของน้องแอ้มชลธิชา
ค่ะ ค่ะพี่น้อง
บนเวทีสาวน้อยพี่น้องคะน้องแอ้มชลธิชาจะปะทะกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง คือพบกันบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ที่ไหนที่ไหนคะ
ที่อุบลราชธานีวัน
วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะพี่น้องคะเป็นได
โอ้โห พี่น้องค่ะ สุดยอดนี่แหละค่ะแมทนี่พลาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ซึ่ง เอฟ ซี พี่น้องหลาย ๆ คนรอคอยมาโดนแล้ว จังเฮาจังสี่ก็รอคอยคือกันค่ะว่า
ค่ะ แมน
มื้อใดน้อสาวน้อยสิเชิญน้องแอมขึ้นมาบนเวทีจักเทื่อหนึ่งถึงเวลาแล้วย่าย่า
แม่ค่ะ แมนค่ะแม่ เรียกได้ว่าพี่น้องค่ะตอนแรกคือรุ่นนานมากว่าป่านไหนสิฮอดคิวน้องแอมชลธิชาเนาะ
อ่า
ป่านไหนน้องแอมสิมาได้ขึ้นเวทีของสาวน้อย
หลัง เออหลังจากที่อ่า
ค่ะ
ครั้งแรก
ตอนนั้นเป็นน้องยูกิ
อ้าว
น้องยูกิเพนพกาไหทองคำหลังจากที่ไปซบไข่ทองคำใหม่ๆ
นี่ค่ะ ค่ะ
บอสโจก็ให้มารับเชิญทั้งสาวน้อยเลย
ค่ะ
เรียกได้ว่ามือนั่นช่วงนั้นเป็นกระแสที่ฮือฮาฮือฮาเลยเพราะคนก็เยอะมาก ทุกคนกลับไปรอรับชมแล้วว่า น้องน้องอ่า
ยูกิ
ยูกิสิโชว์เพลงหยังสิได้ร้องเพลงคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งบอ
ค่ะ
ซึ่งก็บ่ได้มีผิดหวังเลยพี่พี่น้องขาพี่น้องร้อง พี่ร้องน้องรำ
พี่ร้องน้องเตะน้องรำ
อืมมือนั้น
ค่ะ
พี่ร้องน้องรำมือนั้น
ค่ะ
เรียกได้ว่าประทับใจกันไปมือนั้น
ค่ะ หลังจากน้องยูกิแล้วมีไผอีกคะ
หลังจากน้องยูกิก็มีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาพี่น้องคะน้องเอ่อน้องกีตาร์
ค่ะ กีตาร์ค่ะ
น้องกีตาร์ศึกวันดวลเพลงดวลเพลงชิงทุนอ่า
ค่ะ
นั่นล่ะกามาแชมป์ยี่สิบ ยี่สิบห้าสมัยละมั้งแม่
แม่นบ่
แม่นยี่สิบห้าสมัย
อ่า
กลับมาได้รับเชิญขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งในวันนั้นเป็นวันพิเศษด้วย
ค่ะ พอเป็นวันเปิดตัวของน้องออมแอมสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
แมนเปิดตัวแรกที่ตลาดสมาพรสมุทรปราการมือนั่น
ค่ะ
พี่น้องเรียกได้ว่าเป็นอีหยังที่เซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเลยมือนั่น
แมนค่ะ
แล้วน้องกีตาร์ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังบนเวทีสาวน้อย ซึ่งมือนั่นน้อง ในโลกโซเชียลในติ๊กต็อกในอย่างบอกว่าเสียงน้องช่วงล่ำน่ะโอ้นี่แหละเสียงนางเอกเขาว่าเสียงนางเอกเนี่ย
อ่า ค่ะ ยายาบ่แน่เด้บอสโจเพิ่นแฮงอ่าความคิดเพิ่นแฮงทันสมัยเพิ่นแฮงมองการไกลอยู่บ่แน่นะคะนางเอกนางเอกเนี่ย
อ่ะ ก็ต้องล่อเบิงพี่น้องต้องล่อเบิงว่าบอสโจจะจีบอีกหรือเปล่า
บ่แน่ค่ะ ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเพลงที่น้องอุ๋งอิงกับน้องกีตาร์ร้องน้ำกัน ก็คือมวลหมากยายาฟังทั้งสองรอบพี่น้องคะพอลองคู่กันเพลงเอ่อผาแดงนางไอหรือนางไอของไอนี่แหละนางไอของไอเออนางไอของไอเป็นเพลงภาษาผู้หญิงแต่สลับกันร้อง
ค่ะ อา ค่ะ อา
เพลงของพี่ตายพี่ตายมา cover
อื มค่ะ
สลับกันร้อง
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงปรบมือจากอ่า เอฟ ซี ที่เขาไปเบิงพี่น้องที่เขาไปเบิงทั้งทั้งด้านล่างได้เยอะมากเลยพี่น้อง
ค่ะ อืม
แต่เราจะพูดถึงนี่ก็คือน้องแอ้มชลธิชานี่แหละ
ค่ะ
น้องแอ้มชลธิชาเจ้าของซิงเกิลเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน
ค่ะ
แล้วก็ห่อข้าวสาวบ้านนอกที่เพิ่งปล่อยไป
ค่ะ
เรียกได้ว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่ง
แม่น
ซึ่งอ่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ปล่อยเพลงอ่า หอบฝันมาหลังฮานเลือกเขาสาอ้ายและล่าสุดก็คือหนึ่งเขาให้พ่อแน่ซึ่งอ่าร้องกับคุณพ่อเขาคุณพ่อบอโจเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ต้องบอกว่าแม่สองคนนี้ จะเรียกได้ว่าดังมาพร้อมกันเลยก็ว่าได้เนาะ
แม่น
ซึ่งน้องน้องแอมน่ะ น้องแอมปล่อยเพลงมาก่อนน้องอุ๋งอิ๋ง จะมาอยู่สาวน้อยได้แป๊บเดียวเอง
อ่า
ได้ไม่ไม่เท่าไหร่เอง
ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็
น้องอิง ค่ะ น้องอิงก็มามาเปิดตัวแล้วก็คือดังเปรี้ยงชั่วข้ามคืนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เปิดตัว อ่า แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็ได้ปล่อยเพลงหอบฝันมาหลังฮานแล้วก็ตีคู่กับคำสัญญาที่ชานุมานมาเลย
ค่ะนี่คือ
เพลงนี้ตีคู่กันมาเลย
คือ แม่นค่ะ นี่ถือได้ว่าเป็นสองศิลปิน
ค่ะ
อายุยังน้อยที่
แมน
เริ่มต้นชีวิตได้สวยงาม เพราะว่าเขาทั้งคู่ได้สร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ยายามึงดูประสบผลสำเร็จในชีวิตแบบ
แมนค่ะ จากชีวิตของเด็กน้อย
อ่า
จากชีวิตของเด็กน้อยบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบชีวิตของน้องเขาบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกว่าจะมาถึงวันนี้ที่เป็นนักร้องที่ทุกคนได้รู้จักตอนนี้
แม่น ค่ะ
น้องก็ผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะพี่น้องคะ
ค่ะคือ มันมันพลิกชีวิตพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งเรามองเห็นก็คือจั่งชีวิตอดีตของน้อง อ่า น้องอุ๋งอิ๋งของเราเนาะหลายๆคนพี่น้องหลายๆคนก็ก็เห็นความเป็นมาของน้อง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นน้องแอมชนชนทิชาเนี่ยเราก็เห็นความเป็นมาของน้อง
ค่ะ
ซึ่งน้องแอมเพิ่นก็อยู่อยู่มากับกับตากับยายเด้
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องซึ่ง
โดยมีคุณยายเนี่ยเป็นคนสอนร้องเพลงสอนนู่นนี่นั่นค่อยติค่อยชม
ค่ะ ค่ะ
จนนั่นแหละพี่น้อง จนทำให้น้องอะมีทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
และกว่าน้องจะมีทุกวันนี้ได้มันก็คือ มันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะยิ่งคุณเมื่อกี้คุณแม่ว่าสร้างบ้านเนาะเนี่ยเป็นเด็กยอดกตัญญู
แม่นค่ะ ค่ะ
ทั้งคู่เป็นเด็กยอดกตัญญูเพราะทุกเพราะน้องแอมชลธิชาน่ะเพิ่งเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่ไป
ขึ้นบ้านใหม่ไปค่ะ
อ่าแล้วก็มีศิลปินดาราเพื่อนร่วมวงการไปให้แสดงความดีใจแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากพี่น้องคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องแอมน่ะสร้างบ้านเสร็จไปแล้ว
แต่ทางน้องอุ๋งอิ๋งของเฮากะได้ลงเสาเอกเสาโทไปอ่าเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
อุ๊ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้งานการก่อสร้างก็ไปได้ไกลแล้วล่ะ
ค่ะ
ไปได้หลายแล้ว
อาจจะคืบหน้าไปเยอะแล้วนะแม่เนาะ
คืบหน้าไปหลายแล้วย่าๆค่ะ
นี่เรียกได้ว่าเป็นสองศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่ สาวน้อยมหัศจรรย์อีกสองสาวที่เรียกได้ว่าเป็นสาวยอดกตัญญูอีกสองทั้งสองท่านเลย
ค่ะ ค่ะนี่แหละ
เพราะว่าน้องอูหญิงก็ดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่
แม่น
ค่ะแล้วน้องอ้อมน้องแอมชลธิชาเนี่ยก็ดูแลคุณตาคุณยายอืมนี่แหละพี่น้องดังมาคู่กัน
แม่นค่ะ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทั้งสองคนมาอยู่บนเวทีเดียวกัน ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
ที่อุบลราชธานี
ค่ะ
เมื่อนั่นบอโจมักใส่คำว่าอายะเนาะ
อาญะ
มันเสียจังไดแม่
มันสิเกินอาญะล่ะ
แฟนคลับน้องน้องแอมชลธิชาบ่ได้หน่อยๆเด้อแม่เด้อ
แม่นแต่ของน้องอุ๋งอิ๋งก็ก็อาญะแล้วน่ะนะ
น้อง ของน้องอุ๋งอิงอะเขาเขาแน่นอยู่แล้ว
เออเขาอาญะอยู่แล้ว
แล้วไปบวกกับของน้องแอมน่ะเอา
นั่นล่ะค่ะ มันสิเกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง
ป๊าด โอ้ยอยากไปเบิ่ง
ไกลโพดเฮา
อุบล
ภูเรืออุบลพี่น้อง
ไก่อยู่
ไกลอยู่ค่ะ
แต่นั่นแหละเนาะต้องบอกว่าเป็นสองสาวที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
ค่ะ
ที่จะทำเขาเรียกว่าเอ่อที่จะทำผลงานออกมาให้พี่น้องเนี่ยเบิ่งกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเพราะว่า
ค่ะ แม่น
เป็นสองสาวที่เขาเอิ้นว่าได้ครูดีด้วยพร้อมนั่นละแม่เนาะได้ได้จังหวะมันดีพร้อม
แม่น จังหวะ จังหวะชีวิตเพิ่น
น้องยิ่งน้องแอมนี่น้องแอมนี่ใช้เวลาปีกว่านะแม่เนาะกว่า
แม่น กว่า กว่าสิ
กว่าที่อ่าทางแกรมมี่โกลด์สิเอิ้นโตไปนะแม่สิเอิ้นโตไปในรายการเด้
ค่ะ แม่น
แล้วไปในรายการไม่ใช่ว่าใครทุกคนที่ไปในรายการนี้ แล้วดังได้ทุกคนนะ
สิ ค่ะ แม่น
มันมันมันอาจารย์สลาก็มองเห็นบางอย่างในตัวน้องแอมชลธิชา
ค่ะ
เนาะมองหลายๆอย่างจนแบบว่าโอ้ยอยากปั้นเด็กคนนี้
ค่ะ
นี่ก็เหมือนบอสโจ มองเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวน้องอุ๋งอิ๋งแค่มาสมัครอยู่หลังหลังฮ้านเนาะแม่เนาะอยู่หลังฮ้าน
ค่ะ เออ นั่นแหละ
ถืกใจถืกชะตาก็เนี่ยสองคนมีมีมีความคล้ายๆกัน
กะ แม่น
ทั้งน้องแอมแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งอ้อออ้างอีกแล้ว
อ้าว เออว่ะเนาะ อุ๋งอิ๋ง อ๋อมแอ๋ม
แอม
แอ้ม เออ
เอา
มันคือ ออ่างมา
อ๋ออ้างอีกแล้วโอ้ย
<laughs>
ว่าเล่นๆนะพี่น้องเด้ออันนี้
ค่ะ ค่ะ
มันนี่พี่น้องมันมันเรียกได้ว่า ทั้งสองน่ะมามาจากคนละที่แต่ว่ามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือต้องการเป็นศิลปิน เพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่
ค่ะ
นี่
แม่น
แล้วทั้งสองคนก็อันดับแรกคือทำอะไรคือสร้างบ้านเหมือนกันนี่
แม่นค่ะ
ทุกอย่างมันมีจุดมุ่งหมายเดียวกันจากเด็กอายุแค่สิบกว่าๆน้องแอมก็สิบเจ็ดเนาะน้องแอมก็สิบเจ็ดสิบแปดน้องอุ๋งอิ๋งสิบเจ็ด
ก็ถือได้ว่าเพิ่น อา เป็นเด็ก เป็นเด็กกตัญญูน้อยเดะ ญาญ่าที่มีความเด็กอายุส่ำนี้คิดสิสร้างบ้าน
ค่ะ
อ้าว เป็นของเจ้าของนี่น้อยเดะ
ค่ะ
อา ซึ่งเพิ่นก็มาไกล ถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตรวดเร็วเนาะ
นี่แหละ
เออ
เรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกดีกว่าเป็นก้าวแรกของชีวิต
อา
มีบ้านมีมีทำบ้านเนี่ยเป็นก้าวแรกของชีวิต
ค่ะ
นี่แหละเรียกได้ว่าน้องทั้งสองคนน่ะเอ่อมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่เราจะพูดก็คือที่เราจะส่งท้ายตอนนี้พี่น้อง จุดมุ่งหมายสำคัญคือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็ฝาก
สำหรับสองสาว
ฝากพี่น้อง เอฟ ซีที่อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะไปให้กำลังใจสองสะ
ค่ะ ค่ะ
สองตัวอนี่ค่ะพี่น้อง สามตัว
สามอสามอ
เออ สามอเด้ค่ะ
อุ๋งอิงแอมแอม
อ่า แล้วก็
อุ้ยต้องห้าสิแม่
มีใครมั่ง
ต้องมีออมแอมด้วยนะ
เออ
อุ๋งอิงออมแอมแอม
อุ๋งอิ๋ง เออ
อุ๋งอิงออมแอมแอม
เออ นั่นแหละค่ะพี่น้อง
อุ๋งอิงออมแอมแอม
<laughs> เอาละ เอาละ เออ ก็ฝาก <laughs> ยาหยาแล้วกำลังฟินในออ่างค่ะพี่น้องค่ะ
ออ่าง
ค่ะ ให้ไปให้กำลังใจ
ค่ะ
ค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องออมแอมกับน้องแอมค่ะพี่น้อง
แอม วันที่ สิบเอ็ด
ค่ะ
พฤษภาคมนี้นะครับพี่น้องคะอุบลราชธานีนะครับพี่น้องคะ
ค่ะ
แล้วก็ละแวกพื้นที่ใกล้เคียงกับแห่งกำลังใจน้องได้มื้อนี้ยายาพาเพื่อนค่ะ
ค่ะ ยายสิทแปดหลอดค่ะ
อ่ะกสิขอลาพี่แล้วน้องไปก่อนพอกันไหมในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ